โอเคครับ หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาดูงานติดตั้งกันหน่อยครับ ส่งงานลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันครับว่าในระบบมีอะไรบ้างฟังไปก่อนเลยฮะ
Let the pain break you down, now you gotta get it down. Don't worry now, even though the fear is real. Just hold on. If you're looking for a sign, something to carry you back into the light. Love is the answer. Love is the answer. When you're ready, start again. I'll be here waiting, reaching out my hand. Love is the answer. Love is the answer. I know it's a struggle, I know it's a fight. Not to end every day feeling like you've been living a lie. It's time to be free, it's time to find peace by the water. Just hold on. If you're looking for a sign, something to carry you back into the light. Love is the answer. Love is the answer. When you're ready, start again. I'll be here waiting, reaching out my hand. Love is the answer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 . Something to carry you back into the light. Love is the answer. Love is the answer. When you're ready, start again. I'll be here waiting, reaching out my hand. Love is the answer. Love is the answer. Just hold on. Just hold on. When you're ready, start again. I'll be here waiting, reaching out my hand. Love is the answer. Love is the answer.
โอเค เดี๋ยวเราเบาเสียงกันสักหน่อยนะครับ ให้ดูงานไฟนะครับ พร้อมกับงานติดตั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำนะครับ system กันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ชุดโปรโมชั่นนะครับ 39,900 บาทครับ วันนี้อาจจะมีเสียงเน่อหน่อยนะครับ 30,000 นะครับ อาจจะออกแนว <laughs> เน่อๆหน่อย โอเคครับ มาดูกันครับในระบบ คันนี้ได้ Power Amp 3 ตัวนะครับ เหมือนกับคันอื่นๆ แต่แตกต่างงานติดตั้งนะครับ เราย้าย Power Amp มาไว้ที่กระบะแอมทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าคันนี้ทำไมเป็น 399 นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างของแผงหลังที่เป็น 88 88 44 44 นะครับ แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่นะฮะ ไม่ใช่ครึ่งท่อนเล็ก 88 88 44 44 เช่นเดิมครับ โอเคนะครับ ไล่เรียงที่ Power Amp ตัวที่1นะฮะ ซึ่งเรามีสติกเกอร์ติดอยู่นะฮะ สติกเกอร์ตัวนี้จะตรงกับกระบอกฟิวส์ตัวที่1นะฮะ เวลาเสียหรือเวลาไฟไม่เข้าจะได้เช็คง่ายๆนะครับทำหน้าที่ขับแผงประตูนะฮะ แผงประตูซ้ายและขวาที่ช่างยืนประจำการอยู่นะฮะ 88 88 44 นะครับ ใช้ Power Amp Gatia 460 นะครับ ทำหน้าที่ขับแผงประตูทั้งซ้ายและขวาครับผม โอเคนะฮะ มาต่อกันที่ Power Amp Gatia นะครับ ตัวนี้ 460 นะครับ เช่นกันนะครับกำลังวัตต์ที่เคลมไว้นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ 460 ตัวเก่งนะครับ เป็นซิงค์ทองนะครับ เป็นแบรนด์จากเกาหลีนะฮะ โอเค ตัวที่2นะครับ Power Amp ตัวที่ 2 A2 ทำหน้าที่ขับแผงหลังนะครับ 88 ฝั่งโน้นก็ 88 นะครับ 4444 นะครับ ทั้งหมด 8 ดอกครับ โอเคนะครับ สรุปเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเสียงกลางมาต่อกันที่ Power Amp ตัวเก่งตัวใหญ่ของเราเลยครับ เป็น Power Amp Gatia นะครับ ตัวนี้แบรนด์เกาหลีเช่นกัน ซิงค์ทองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ GT 781 ครับ 2,500 วัตต์ทำหน้าที่ขับ sub นะฮะ นี่ฮะ sub ในตู้ฟาดนะครับ เป็น sub 12 นิ้วนะฮะ โครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ เป็นโครงสีเงินด้วย ไม่ใช่โครงสีปกตินะครับ ภายใต้แบรนด์ YSK นะครับ ที่เหนือไปกว่านั้นนะครับ มันเป็น 12 นิ้ว 220 นะครับ แม่เหล็ก 2 ก้อนครับ ไม่ใช่ปกตินะครับ ปกติจะอยู่ในชุด 29,900 จะได้เป็น 12 นิ้ว 180 ฮะ ตัวนี้ขึ้นมาเป็น 12 นิ้ว 220 นะฮะ 2 ก้อนเลยนะครับ แล้วได้เป็นโครงสีเงินนะครับ ซึ่งโครงสีเงินก็จะแพงกว่านะครับ สำหรับโครงสีทั่วไปนะฮะ โอเคนะครับ ระบบเรียบเรียงมาแบบนี้แล้วขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ระบบไฟต้องตึงๆกันด้วยนะฮะ ระบบไฟตึงๆนะครับสำรองไฟด้วยคาปานะครับ1ล้านไมโคร จาก KX นะฮะ ย้ายขึ้นมาฮะ อันนี้ดีไซน์โดยอาจารย์เกียรตินะครับ 1.0 ไมโครฟารัดนะครับหรือ 1.1 ล้านไมโครฟารัดนั่นเองนะครับถูกย้ายขึ้นมาบนโลโก้นะครับกระบะแอมแบบนี้ฮะ พอพื้นที่ทั้งหมดถูกใช้ไปกับการเรียงแอมไปหมดแล้วนะครับงานสวยๆแบบนี้ฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผลงานดีๆนะครับ เราก็ทำให้นะครับถ้าเรามีเวลาสำหรับคันนี้เข้ามาติดตั้งนะครับตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับงานเพิ่งจะแล้วเสร็จนะครับแล้วก็ทดสอบระบบกันมาถึงเวลานี้เลยนะครับปรับปรุงเสียงด้วย preamp 7 band นะครับ โอเคนะฮะนี่ฮะเครื่องเล่นเดิมนะครับเราแถมบลูทูธหนังปีพร้อมกับกระบอกฟิวส์มีไฟ เดี๋ยวมาตามต่อที่กระบอกฟิวส์มีไฟกันหน่อยครับว่ากระบอกฟิวส์มีไฟเป็นแบบไหนนะครับ กระบอกฟิวส์มีไฟแบบนี้ฮะเดี๋ยวให้อาจารย์เกียรติ นะครับกดสวิตช์ให้หน่อยฮะ นี่ครับกดสวิตช์นะฮะเปิดครับ สวิตช์อันนี้ปิดเปิดตามฝากระโปรงนะครับปิดเปิดนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยพอเปิดฝากระโปรงขึ้นมาไฟจะติดเพื่อเป็นการ service นะครับ ปิดนะฮะนี่ครับเราจะเห็นนะครับ power amp ตัวที่1 2 3นะครับเพื่อเป็นการ service เช็คนะครับ จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับฟิวส์ละลายไหมกระบอกฟิวส์แน่นไหมนะครับงานเก็บสายยังคงมาตรฐานเดิมนะครับ ใส่กระดูกงูนะครับร้อยสายเก็บงานด้วยท่อหดนะครับรัดด้วย cable tie นะครับเก็บงานอย่างเนียนฮะบอกเลยครับมาตรฐานงานแข่งขันนะครับเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับสำหรับ switching ตัวนี้นะครับเราเลือกใช้ switching แบบมีเสียงดังเนื่องจากว่าเวลาเราเปิดเบสหนักๆนะครับ เราจะได้ฟังออกนะครับว่า switching เราทำงานอยู่ไหมนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีความสนใจที่จะติดตั้งชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้เลยในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ แล้วก็แพลตฟอร์ม TikTok ฮะฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ